สวัสดีครับ ผมโชคจาก MG ชลบุรีกับเพจ MG ชลบุรีเซลโชคครับ วันนี้เรามีประโยชน์ดีๆเกี่ยวกับการออกรถ ซึ่งที่ไหนไม่บอกแต่เราแนะนำครับ วันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเจ้า MG5 ของเราครับ เหมือนที่หัวข้อที่เสนอไปเลยครับว่า เผยความลับของ MG5 ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ก่อนที่ทุกท่านจะออกรถคันนี้คงศึกษาเกี่ยวกับราคา สมรรถนะตัวรถอีกทั้งโปรโมชั่นกันมาแล้วแน่นอน แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบก็คือ เงื่อนไขการออกรถครับ เพราะอะไรน่ะหรอครับ รถ MG5 ราคาจับต้องได้ก็จริงครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 559,000 จนไปถึง 689,000 ซึ่งราคามันพอๆกับรถอีโคคาร์เลย แต่ออปชั่นต่างๆ เกินราคาไปแล้วครับ แต่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถออกรถได้ รถตัวนี้สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 5% ได้ก็จริงครับ แต่คุณก็ต้องมีเงินดาวน์ในระดับหนึ่งด้วย รวมไปถึงเครดิตการผ่อนที่ดีด้วย ถึงจะทำแบบนั้นได้ ไม่งั้นคุณก็ต้องดาวน์สูงขึ้นครับ ถึงจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทักเพจเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่จะถามว่ามีโปรฟรีดาวน์ไหม <laughs> ต้องบอกเลยครับว่าเงื่อนไขในปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ อย่างที่บอกไป 80% ของลูกค้า MG5 ตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ดาวเริ่มต้นที่ 25% หรือซื้อสดกันเยอะมากเลยครับ ข้อดีอะไรคืออะไรครับ ข้อดีคือดอกเบี้ยถูกกับผ่อนสบายๆ ได้รถที่คุ้มค่าไปใช้งานนั่นเอง วันนี้เราก็จบข้อมูลสำหรับข้อมูลนะครับ อีกแง่มุมของเจ้า MG5 ไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังตัดสินใจซื้อรถไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ